ใจเขาใจเรา 1. เวลาได้รับข้อความ อย่าอ่านแต่ไม่ตอบ ต่อให้ไม่อยากเสวนาด้วยสักแค่ไหน เราก็ควรตอบข้อความ อาจจะด้วยสติกเกอร์ หรืออีโมชันต่างๆ การที่เราไม่ตอบข้อความ ไม่ใช่เป็นการถือไพ่ที่เหนือกว่า แต่มันหมายถึงว่า เราไม่เคยได้รับการอบรมสั่งสอน 2. อย่าฝากความลับไว้กับสายลม เพราะลมจะพัดกระพือให้มันไปทั่วทั้งผืนป่า 3. อย่าทำตัวสนิทสนมกับใครให้มันเร็วจนเกินไป อย่าคิดว่าคุยถูกคอ ก็คือมิตรแท้สหายจริง สงครามยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหาร 4. สิ่งที่ไม่ควรพูดต่อหน้าคนอื่น ก็ไม่ควรพูดลับหลังคนอื่นเช่นกัน 5. ใช้คำว่า ขอบคุณนะ แทนคำว่า ขอบคุณ แม้จะต่างกันเพียงแค่คำเดียว แต่คนฟังก็รู้สึกได้ว่ามันแตกต่างกันมากมายแค่ไหน 6. เวลาไปพักโรงแรมกับคนอื่น เมื่อมีใครสักคนหนึ่งในห้องนอนหลับ ก็ต้องรู้จักหยุดพูดคุยหัวเราะเสียงดัง หากมีเรื่องจะคุยกันต่อ ก็ควรออกจากห้องพักไปคุยกันข้างนอก 7. ต่อให้ใครยินดีให้ยืมโทรศัพท์ ใช้แล้วก็ต้องรีบส่งคืน และหากใครเปิดรูปในโทรศัพท์ให้ดู ดูรูปเสร็จแล้วก็ควรส่งคืน อย่าเสียมารยาทเลื่อนดูรูปอื่นๆต่อ เหตุผลเดียวกัน ขนาดตัวเราเองก็ยังไม่ชอบให้ใครมายุ่งเรื่องส่วนตัวของตัวเราเองเหมือนกัน 8. มีคนสองประเภทที่คุ้มค่ากับการเชื่อถือ ประเภทที่ 1 คนที่ไม่เอ่ยยืมเงิน ประเภทที่ 2 คนที่ยืมแล้วคืนตรงตามสัญญา 9. เวลาทำความผิด อย่าพยายามหาข้อแก้ตัวหรือแถจนสีข้างถลอก ผิดก็คือผิด ยอมรับผิดแบบแมนๆ แค่นี้เขาก็สามารถให้อภัยเราได้อย่างง่ายดาย 10. เวลาโมโห อย่าใส่คำด่าอันแสนเจ็บปวดรวดร้าวใส่ฝ่ายตรงข้าม เพราะเมื่อสงครามสงบแล้ว เรื่องจบแต่แผลไม่มีทางลบไปจากใจของเขาได้ 11. คนที่บอกว่า พูดมาตรงๆเลย เรารับได้ ร้อยทั้งร้อย พอพูดตรงๆ กลับยอมรับมันไม่ได้ 12. ให้เกียรติพนักงานบริการที่เราไปใช้บริการ เราอยากได้รับการบริการที่ดี เขาก็อยากเจอลูกค้าที่นิสัยดีเหมือนกัน ใจเขาใจเรา หากเราเลือกงานได้ เราก็คงอยากทำงานอย่างอื่น แทนการรับใช้คนอื่นใช่หรือไม่